อาจารย์ครับสู้ๆนะครับพวกผมรออยู่ครับ
สวัสดีค่ะ ขอให้อาจารย์หายไวๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงดีขึ้นดีขึ้นนะคะกลับมาสอนพวกหนูอีกรอบนึงนะคะ หนูอยากเรียนกับอาจารย์อีกรอบนึงค่ะคิดถึงนะคะ
สวัสดีครับอาจารย์เกริกเกียรติ หายไวนะครับมาสอนพวกเราด้วย อยากเรียนกับอาจารย์ต่ออาจารย์สอนดีอ่ะ
สวัสดีครับ ขอให้อาจารย์เกิดเกียรติหายเร็วๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ กลับมาสอนพวกเราเหมือนเดิมชาว KI ครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ก็ขอให้หายเร็วๆนะครับ แล้วก็สู้ๆรีบๆกลับมาพวกผมคิดถึงกันมากเลยครับ อะไร
สวัสดีค่ะ หนูคิดถึงอาจารย์เกิดเกียรติจังเลยค่ะ รีบกลับมาสอนไวๆนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เกิกหนูรออยู่นะ หนูรอให้อาจารย์มาสอนอยู่เนี่ย จริงๆนี่กำลังจัดกิจกรรมรับน้องกันอยู่ทุกคนคิดถึงอาจารย์มากเลยนะ หนูหนูกับเพื่อนๆพี่ๆรออาจารย์อยู่น้องใหม่ก็ถามถึงอาจารย์ด้วยนะ หนูเล่าให้เล่าให้น้องใหม่ฟังว่ามีอาจารย์เกิกสอนกล้องอีก น้องอยากเรียนกับอาจารย์มากเลย ทุกคนรอให้อาจารย์มาสอนอยู่นะคะ หนูคิดถึงอาจารย์นะรออยู่นะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เกิดแอนนี่นะคะ จากรุ่นหนึ่งขอให้อาจารย์หายไวๆแล้วกลับมาเจอพวกหนูก่อนที่จะเรียนจบนะคะ
พี่เกียรติหายเร็วๆค่ะ วันนี้วันไหว้ครูไหว้พี่เกียรติด้วย
ครับ
พี่ใหญ่นะคะหายเร็ว
ครับ
เกียรติไวๆนะคะ
ครับ
คิดถึงลุงนะคะ
เยี่ยมไหม
ครับ นี่พี่เกมนะครับครับอ้าวไม่มี นะครับอ้าวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ครับ ครับโอเคครับ อ่าไม่มีลูกเอิร์ธได้ไงอ่ะเอ้า
อันนี้ถ่ายอยู่ใช่ไหม
You don't need a degree to deconstruct this melody.
อ่า เห็นแล้วครับ
ไป
โอเคครับผมนะครับผมนะครับ